ในบ้านนะครับเนี่ยน้ำที่เข้ามาในบ้านดูนะครับ กรุงเทพกรีฑาซอย7นะครับดูหน้าบ้านนะครับเนี่ยปลาเปอขึ้นมากันปลาดุกเนี่ยครับ ดูนะครับนี่ครับ ท่วมยันล้อนะครับเนี่ยในบ้านนะครับนี่ดูนะครับ นี่ดูรถคันนี้ที่จอดนี่ครับรถเก๋งฮอนด้านะครับเนี่ย ครึ่งล้อนะครับดูครับเนี่ยบริเวณน้ำที่เข้ามาในบ้านนะครับเนี่ยโอ้โหดูดิครับ เนี่ยนะครับ ดูความท่วมนะครับนี่ครับ ท่วมจริงๆครับเนี่ย ครึ่งล้อรถเนี่ยครับดูนะครับนี่ครับ นี่น้ำที่ไหลเข้ามาจากถนนนะครับ กรุงเทพกรีฑาซอย7นะครับ
มันกำลังหาปลา
ดูนะครับนี่ ดูนี่เนี่ย
มันมีปลาตัวเท่าขา
ผมกำลังหาปลาดุกอยู่ปกติปลาดุกจะขึ้นมานะครับเนี่ย กำลังหาอยู่ครับความท่วมนะครับเนี่ยดูนะครับ เยอะมากครับ เทพกรีฑาซอย7นะครับนี่ครับ นี่ในบ้านนะครับในบ้านน้ำที่ท่วมนะครับ ฝนตกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับนี่ครับดู โอเคครับประมาณนี้ครับนี่ครับดูครับ
ลำบากเหลือเกิน